นี่แหละเขาชุบกับ ไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละ เนาะ ตรงไหนถึงเห็นโอเค ชุบไปเลย อ๋อถ้าอย่างนี้เขาก็จะไม่เห็นปังโกะเนาะ เดี๋ยวผมขยับให้ทุกคนเห็นปังโกะด้วยดีกว่า ปังโกะก็คือเกล็ดขนมปังอะไรนะครับก็ มันก็เป็นแป้งอ่ะแต่ก็ เห็นกันไหมเนี่ยน่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นมั้ง โอเค เสร็จปุ๊บผมก็เอาคลุกปังโกะนะฮะ ทุกคนไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ก็ชุบเกล็ดขนมปังธรรมดานั่นแหละครับไม่มีอะไรแฟนซีมากมาย เนื้อผมก็เป็นลิปอายชิ้นหนึ่งแล้วผมก็มาหั่น คือตอนนี้ ผมน้ำหนักผมนิ่งแล้วไงผมชั่งมันก็อยู่ที่เดิมแล้วครับ พอไปเวทเนี่ยเทรนเนอร์เขาบอก อยากให้กินแป้งซะหน่อยอันนี้เราก็เริ่มขยับขยับนะ เป็นแบบ มีเป็น เอาเนื้อมาทอดเหมือนแบบทงกระเสือชุบแป้งอย่างนั้นนะเราก็ได้ในส่วนนั้นหน่อย นะฮะ โอเค พอชุบแล้วหน้าตามก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวผมก็จับใส่กระทะเลย เพราะตอนนี้คิดว่าไฟก็น่าจะเริ่มได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราเอาที่คีบมาไว้ซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเอาอีกชิ้นหนึ่งมา เตรียม ใส่กระทะ <coughs> ผมเตรียมที่คีบไว้ก่อน โอ้โหเดี๋ยวนะปังโกะหก เล็กน้อยเดี๋ยวค่อยเก็บ เหยียบเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอีกหนึ่งเขียงนะครับโอ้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  เนี่ยเห็นไหมเห็นผลของความห้องเล็กเนี่ย มันจะแบบหยิบอะไรมันจะคว่ำจะหล่นไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกเขียงหนึ่งเตรียมมาหั่นผักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี กะหล่ำปีซอยนะถ้าเกิดใครเคยไปกินพวกร้านทงคัตสึมันก็จะมีแบบกะหล่ำปีซอยๆอะไรเงี้ย เราก็จะพยายามทำแบบนั้นนะครับ ซอยให้หมดไปเลยประมาณครึ่งหัว สวัสดีทุกคนนะครับ 3,000 กว่าคนนะครับตอนนี้อยู่กับโดมนะครับแล้วก็ ผมก็จะไลฟ์ช่วง เที่ยงบ้างเช้าบ้างสลับกันไปถ้าเช้าเนี่ยจะเป็นคุยกับโดมผมจะไลฟ์ที่สวนเบญนะฮะก็นั่งพูดคุยกันแต่ถ้าเกิดช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นกินกับโดมเพราะว่าวิ่งเสร็จก็มาทำข้าวกินนะจริงๆไม่ได้มีอะไร <laughs> ก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องออกกำลังกายแล้วก็วิ่งนะฮะแล้วก็นั่งทำเพลง ไปไลฟ์ตัดต่อถ่ายคอนเทนต์นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มกลับเข้าสักทีหนึ่ง ดีไหมจ๊ะ โอ้ยัง จริงๆข้างบนนี้เราเอา bread crumb โรยเข้าไปอีกได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาอีกชิ้นหนึ่งจุ่มไข่ก่อน ในระหว่างนี้ก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วย มีคนบอกชุดไม่ผ่านอีกแล้วโอ้โห งา ผมนี้แบบพยายามจะดึงให้มันเป็นคอนเทนต์ออกกำลังกายนะทุกคนแต่ว่า ไงมันออกมาเป็นรูปนี้เนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เขาเรียกอะไรจุดประสงค์เราผิดเพี้ยนไม่หมด เกล็ดขนมปังไม่พอต้องเอาอีก เดี๋ยวขอเช็ดมือนิดนึง โอเคผมว่าอันนี้เริ่มได้เดี๋ยวต้องพลิกด้านละ เอาส้อมมาช่วยพลิก โอเค แล้วก็ bread crumb อีกสักหน่อย ทำอาหารกินเองดีที่สุดครับ มันคุมทุกอย่างได้หมด เนี่ยไอ้พวกเกล็ดขนมปังเราก็ไม่ใหม่ไข่เราก็ใช้ของดีใช่ไหม ไข่ก็แบบ ที่เขาแบบเก็บอุณหภูมิอะลองไปดูยี่ห้อไหนที่เขามีตู้เย็นแยกของเขาอะอันนั้นนะ the best ไข่จริงๆถ้าแบบตามร้านที่เขาไม่ได้แช่ตู้เย็นจริงๆอันนั้นอย่าพยายามไป 3,700 คนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเตรียม จานเล็กๆสำหรับเอามา เอามาพัก ตัวหมูเข้าไว้นะฮะจะได้เนื้อกิวคัตสึกิวก็คือเนื้อนะ จะได้แบบ เขาเรียกอะไร กรอบมันต้องพักทอดเสร็จมันต้องพักให้สะเด็ดน้ำมันมันจะได้กรอบนะแล้วก็น้ำมันก็ไม่นองด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกินกับสลัดนะครับ สลัดก็จะมี กะหล่ำปีที่ซอยไว้แล้วนะแล้วก็มีบรอกโคลี ที่ผมก็ลวกไว้แล้วอีกอะแล้วก็มีแครอทนะครับ ขอบคุณนะครับสติกเกอร์ใครส่งมาให้เอ่ย กางเกงเปลี่ยนไปนี่อยู่ชุดอยู่บ้านเลยเนี่ย ผมเผิมอะไรก็ไม่ได้เซ็ตนะวันนี้ ผมว่าเราเอา ตะแกรงนี้มาจะช่วยให้มันไม่ ให้มันตักง่ายแล้วมันช้อนในเกล็ดขนมปังที่มันหลุดขึ้นมาได้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้อยู่ในกระทะแล้วเดี๋ยวพอเราทอดอีกชิ้นหนึ่งเพราะเรามีอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่ เขาเรียกอะไรมันจะไหม้มาติดอีกชิ้นใหม่ที่เราจะทอดเนี่ย โอเค กิวคัตสึของเราเป็นไงบ้าง หน้าตา โอ้สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวผมจะเร่ง เพื่อให้มันกรอบสุดท้ายก่อนขึ้นก็เร่งมันนิดหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกคนดูหน้าตา เห็นไหมเนี่ย ดูดิโอ้โห น่ากิน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราช้อนในตัวเกล็ดขนมปังเขาขึ้นมาโรยไว้ก่อน ขึ้นมาโรยไว้ก่อน จะได้ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้ โอเค อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะร้อนแบบกำลังได้ที่เลยแหละ ผมก็จะเอาอีกหนึ่งชิ้น ลุย ควัน เดี๋ยวนะ จริงๆเราอยากได้กระดาษทิชชู่มาเช็ดหน่อย สวัสดีนะครับทุกคนยังอยู่กันยาวๆ 3,000 กว่าผมก็ทำอาหารไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนแบบตลอดนะครับเพราะว่า มันทำของทอดมันต้องดูนิดนึงอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ได้นะครับอันนี้เห็นไหม เดี๋ยวครัวมันจะยิ่งเละไปกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วผมว่าผมจะเช็ดครัวเลย มันจะได้ไม่เละนะฮะอันนี้เราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องเอาถ้วยมาใส่สลัด ผมว่าถ้วยนี้เลยดีกว่า บึ้ม <laughs> เพราะว่ากะหล่ำปีเราเยอะ ใช่ไหมฮะ เนี่ยเต็มเลยกะหล่ำปี ถ้าเกิดใครไม่ชอบใจมันก็ทิ้งก็ได้นะจ๊ะแต่ว่า ผมชอบนะฮะผมก็จะหักเขาหน่อย โอเค แล้วแครอทที่เรา อันนี้ไว้นะฮะเราก็ ใส่ได้เลย แครอท แล้วก็ <coughs> มีมะเขือเทศด้วยนะฮะของผมมีมะเขือเทศ ก็หั่นง่ายๆไปเลยไม่มีอะไร เทรนเนอร์บอกให้กินแป้งวันนี้ก็เลยเพิ่ม มีแบบ breadcrumb เข้าไปเป็นกิวแบบคัตสึทำเหมือนแบบทงคัตสึแต่ใช้เนื้อ จริงๆที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีพวกเมนูนี้อยู่แล้วนะเวลาไปแถวๆพวกแบบ เกียวโตโอซาก้า แถวเนี่ยฮะโกเบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยว เราทำน้ำสลัดแล้วเดี๋ยวนี้เราไว้ท้ายสุด ไอตัวเขาเรียกอะไรบรอกโคลี โอเค กลับหนึ่งรอบ ว้าว อันนี้น่ากินมากเลยอะ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นเขียงมาหั่นซะหน่อย เขียงจริงๆก็เขียงเดียวสู้ตายได้อยู่ <laughs> เขียงเดียวสู้ตายได้อยู่ขี้เกียจล้างครับไม่ใช่อะไร แล้วแม่บ้านก็ไม่มาด้วยวันนี้ อันนี้ก็จบแล้วก็เดี๋ยวลงขยะเลยดีกว่า ไอตัวเบสครัมนี้คือตัวแบบ จะกระจายทั่วห้องอ่ะ <laughs> แล้วแบบ เหยียบกันไปเหยียบกันมามันจะกลายเป็นแป้งด้วยนะฮะ ก็จะเละๆหน่อย หมูผมนี่ได้มากน่ากินมาก เดี๋ยวต้องรอตอนหั่น โอเค ใกล้จะได้กินแล้ว สำหรับใครที่แบบแต่ผมจะจิ้มเกลือนะเพราะว่าผมเอาเกลือสีชมพูฮิมาลายันกับเกลือดำๆมาแต่ถ้าใครอยากทำซอสทงคัตสึ ง่ายมาก ไม่ต้องไปซื้อตามซูเปอร์ไม่ต้องอะไรเลยซอสทงคัตสึก็คือซอสที่จิ้มกับหมูทอดญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู โอเคเดี๋ยวผมเอาชิ้นแรกวางบนเขียงก่อน แต่เขียงไม่ควรจะเปียกนะไม่งั้นมันจะ ไม่กรอบ โอเค นะฮะ ชิ้นแรกวางบนเขียงแล้ว ปึ๊บ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวไข่ เอาลงซิงค์ไปเหมือนกัน โอเค ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะได้แล้วนะ โอ้สวยงามมาก โอเคตักขึ้นพักเหมือนเดิม กระทะนี้จบ ผมเอาตัวเบสครัมโรยข้างบนอีกหน่อย นี้เรา เข้าซิงค์ไปก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะ อันนี้เปล่าๆนี่ดูดิทำเมนูนี้นะครัวเละทุกที คือแบบ กระจายอะ <laughs> กระจายกระจาย ไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนบ้างนี้นะฮะไม่งั้นเนื้อกับเกลือทุกวันเราก็ไม่ได้กินแป้งอันนี้ก็อย่างน้อยมีแป้งขนมปังมีอะไรมาบ้างเปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติหน่อย โอเค ไหนมาดูทงคัตสึซอสกันนี่ง่ายมากเลยอ่ะ นี่น้ำมันคุณจะติดไฟไหมเนี่ย ผมกลัวมันพรึบขึ้นมามากเลย ผมว่าผ้าเช็ดให้มันเข้าหายก่อนเพราะว่าเตามันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำยาล้างทีเดียว โอเค ส่วนประกอบมันก็คือ ซอสเปรี้ยวนะฮะผมใช้รีเพลินนะ ซอสมะเขือเทศ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครไอ้ carnivore diet อยู่ไม่ได้เลยนะฮะพวกเนี้ยไม่ได้เลย อันนี้ผมทำเผื่อแฟนผมทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำมันหอย นะฮะ แค่นี้เลยนะ ก็สัดส่วนมันก็แค่แบบ จริงๆกะกะเอาก็ได้อะแต่ที่ผมใช้ก็คือ2 2 1อะไร2อะไร1ก็คือ ซอสเปรี้ยวนะฮะ Worcestershire sauce 2 2หน่อยๆก็ได้เพราะชอบเปรี้ยว นะฮะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศก็2เหมือนกัน นะ น้ำมันหอย1ใส่โลด ประมาณนี้ ใช่ไหมฮะมันก็จะได้แบบเนื้อซอสมาประมาณนี้ อุ้ยหก เอียงเยอะเกิน งานนี้สงสัยได้คลีนครัวกันชุดใหญ่ คนเลยครับไม่มีอะไรมากคนไปเรื่อยๆ คนจนมันเข้าเนื้อกันน่ะ ทิชชู่ปลิวเนี่ยเห็นไหมผมได้ละ ผมได้ตัวซอสแบบทงคัตสึละ เนี่ย แค่เนี้ย หั่นเนื้อ ผมอยากให้ดูเวลาหั่นเสร็จอ่ะ แค่เลี่ยนได้เยอะอ่ะนี่ยังไม่จิ้มอะไรเลยเดี๋ยวเราเอาเกลือโรยบีบมะนาว
พี่อยากเปิดแอร์ไหมคะ
อะไรนะจ๊ะ
อยากเปิดแอร์ไหม
เปิดหน้าต่างดีกว่าจ๊ะคุณแฟนจะออกไปแล้วนะครับคุณแฟนมีไปทำสีผม
ตัดผมเฉย
ซอสเครื่องปรุงต้องเข้าแล้วมีคนบอกเบ <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะแค่มาทำจริงๆอ่ะวันนี้ทำกินจริงๆเลยเนี่ย
กำลังจะไป confirm อยู่ว่า เมนูนี้อร่อยโคตร
เมนูนี้อร่อยป่ะเบเคยกินอ่ะ
โคตร
นะแฟนบอกอร่อยโคตร
อร่อยมาก พี่โดพูดกับแฟนน่ารักมาก
อือหือ
แต่ว่าเมนูนี้คือครัวเละ
เบหยิบมะนาวให้หน่อยได้ไหมครับ ในตู้เย็นอะ
เราไม่ทันเข้ากล้องหน่อย
เบหยิบมะนาวให้หน่อย เงี้ยวเงี้ยว
ได้ต้องหยดสูตรก่อน
เหยียบตูดก่อนนะ เดี๋ยวพี่คลีนครัวให้เองครับไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาไม่เดี๋ยวเอาน้ำยาฉีดเลยมันหายมันอยู่ละ ไม่เละมากด้วยเพราะวันนี้พยายาม ระวังที่สุดละ
สบาย
เดี๋ยวเราฉีดไอ้น้ำยาที่ซิงค์หน่อยหนึ่ง แต่จริงๆมันก็เป็นเมนูหนึ่งที่แบบครัวระเบิดเหมือนกันน่ะ
อันนี้อร่อยมาก โอ้ยอยากกินเลย
น่ากินมาเดี๋ยวมะนาวนี้เรา
ล้างน้ำให้ละ
ให้น้ำไม่เยอะต้องนวดหน่อย ต้องนวดมะนาวเข้าไปกับโต๊ะนี่แหละ
พี่โดม ทุกคนเราไปตัดผมก่อนนะ
<laughs>
พี่โดมผอมไปไหมไม่ทุกคนดูกล้ามตอนนี้
โอ้โห
คือตอนแรกอะว่าตอน
มีถกด้วย
ไม่คือตอนแรกงงที่จะเล่าคือตอนแรกใช่ปะ คือตอนที่เขาลดน้ำหนักอะที่ว่าเขากิน carnivore
<laughs> อือหือ อืม
คือแขนพี่โดมเหลือแค่นี้คือจับไปแบบเฮ้ยแขนหายไปเลยจากคนอ้วนอะ
อืม อืม อืม
แล้วพอตอนเนี้ย ว่าเพิ่งมาเริ่มจับว่าที่เธอไป train มา
อ่า
มันเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันเริ่มเหมือนใหญ่เกินไปใหญ่มาก
อือหือ ใหญ่เกินไปด้วยอะไหมล่ะ
หมายถึงว่าจับแล้วมันไม่ถึงอะเข้าใจปะมันไม่ครอบ
นี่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 เดี๋ยวไปดูไปดู
<laughs> คนเขาอยากดูกล้าม
นี่นี่นี่บีบแล้วบีบมะนาวหน่อยนะอือหือแล้วเดี๋ยวเอาเกลือไว้จิ้มหน่อยอ่ะ
หล่ออมตะ อยากใส่รองเท้าแตะ
เบย์ไม่ชิมคำหนึ่งทำไอ้ซอสไอ้ทงคัตสึซอสให้เนี่ยอะชิมคำมะ
มันอร่อยอะดิ
ก็เนี่ยชิมคำนึงเนี่ยชิ้นเล็กๆมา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 
กลัวไปแย่งโปรตีนพี่ ชอบน้องต้องตบข้าวด้วยน้องชอบซอสน้อยๆพี่
นี่น้อย
อือไม่อะ
ๆไม่น้อยเหรอ
ไม่เอา
น้อย
ไม่อยาก
อ๋อไม่อยากกินโอเค
อยากกินแค่แบบซอสน้อยมากเพราะว่าเพิ่งแปรงฟันมาทุกคนนึกออก
นี่ไงน้อยมากแล้วค่ะ
ทุกคนนึกออกปะ
งำ
เหมือนเพิ่งแปรงฟันมาแล้วแบบ
โอเค
หืม มีข้าวไหมคะเนี่ย
<laughs> มีอยู่ในหม้อนะครับ
เป็นคนไม่ค่อยชอบกินซอสเลย
ช้อนไม่ต้องแล้วละเรียบร้อย โอเคเราก็ได้แล้วเรียบร้อยเลยเป็นกิว คัตสึ โดยที่เราไม่ได้อ่านกันคอมเมนต์เลยอะว่ายังไงเอ้ย
ไปฝากส่งงานนะ
เจอกันเบ
บ๊ายบายทุกคน
มีคนบอกว่าอะไรอยู่กับเมียอยู่กับเมียอะไรสักอย่าง คอมเมนต์คืออะไรอะ อยู่กับเมียแต่งตัวเรียบร้อยอะค่ะ เดี๋ยวนะแล้วมันนี่มาถกแขนเราอีกเดี๋ยวกัน โอเค นะฮะ เรียบร้อย กิวคัตสึครัวระเบิด เล่นสามันไปทั่วแต่ก็นะอยากอร่อยก็ต้องกินหน่อย นะฮะ โอ้เกล็ดขนมปังเดี๋ยวต้องมัดก่อน <coughs> ถ้ามีเวลาผมว่าแล้วแบบเกิดไม่ได้ทำงานประจำอะไรเงี้ยทำอาหารกินเองได้อะ work มาก แล้วก็วันก่อนผมคุยกับหมอใช่ไหมช่วงนี้แบบคุยกับหมอเยอะ หมอเขาบอกปีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขอ่ะเขาจะช่วยอยากจะรณรงค์ให้มันเป็นปีที่แบบลดแป้งลดป่วยอะไรเงี้ยผมว่าดี เพราะว่า ผมไม่กินแป้งมา11เดือนนะก่อนจะมาเวทเนี่ย เดี๋ยวนะฮะขอก้มเช็ดพื้นไปด้วยก่อนจะมาเวทเนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มมาให้กินเนี่ยก็เลยเริ่มมาเป็นตรงกระส่งกระสืออะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไรนะผมก็อยู่ได้ปกติอันนี้ไม่ต้องแช่ ก็ไม่ได้เห็นว่าจะป่วยหรืออะไรนะครับแล้วก็ดูเหมือนแข็งแรงขึ้นด้วย เอามาอ่านคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าไม่อ่านคอมเมนต์นะฮะ สวัสดีทั้ง 5,000 คนด้วย นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาส้อมมากินอาหารไปด้วยเพราะว่าหิว หิวมาก นะ อ่านไม่ทันใช่ คอมเมนต์อ่านไม่ทัน ทำยังไงให้น้ำมันไม่กระเด็นน้ำมันต้องไม่แรงมากครับต้องแบบ ร้อนกำลังพอดีอะนะครับทอดบ่อยๆเดี๋ยวมันจะชินดูออกว่าอ่ะประมาณนี้ คุณโบนัสบอกยิ่งอายุเยอะยิ่งหล่อขอบคุณมากนะครับ มีคนถามคุณอัธวินบอกมีงานที่จันทบุรีไหมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้วันที่22อ่ะเสาร์เหลืออาทิตย์กว่า ผมมีงานวิ่งนะครับเป็นงานวิ่ง ที่จันทบุรีแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตต่อหลังจากงานวิ่งจบนะครับ ก็22มันก็คือเสาร์อาทิตย์นี้แล้วอะนะครับ ทานอะไรแทนแป้งในตอนที่ลดผมไม่ได้กินอะไรแทนแป้งเลยครับไม่มีก็คือตัดแป้งออกไปจากชีวิตเลย11เดือน เนี่ยพอกลับมาเวทเนี่ยเขาเพิ่งจะให้เริ่มทานเอ้ยเดี๋ยวนะผมเกือบลืม ไอ้นี่ของผม บรอกโคลีที่ไปลวกมาเดี๋ยวเราเอามาโรยสลัด โอเคสวยงาม ก็กินกับโดมวันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆประเด็นคือไม่ใช่อะไรรู้ป่ะอยากจะกินแล้วก็คุยด้วยนะแต่ผมหิวมาก <laughs> ผมใส่พริกไทยบนสลัดรอไปก่อนก็ได้ ผมหิวมากผมอยากไปนั่งกินดีๆนะครับเพราะว่า ผมเทรนหนักมากเมื่อวานแล้วเทรนจนเอ็นอักเสบอะที่ขาแล้วใครเคยเล่นก็รู้ว่าเล่นขาหนักๆนะมันจะแบบ อีกวันมันจะแบบจะตายอะ ก็คือต้องกินให้มันฟื้นอะตอนเนี้ยประเด็นเดียวเลยอะ ไม่งั้นมันก็จะรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอะ อื่นๆยมๆสุดๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะอยู่อย่างเนี้ย ก็โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัวไปทานอาหารนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้ผมว่างช่วงเย็นผมอาจจะ มาไลฟ์อีกรอบหนึ่งเพราะวันนี้ไม่ท่าหรอกวันนี้ผมว่างอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะไลฟ์อีกหนึ่งรอบ แล้วก็อาจจะแบบนั่งพูดคุยฟังเพลงเล่นๆกันอะไรแบบนี้อาจจะเป็นรอบหัวค่ำนะครับ มีคนถามว่า คุณกระต่ายวิ่งเหมือนเต่านะฮะตัดแป้งคือไม่กินข้าวด้วยเหรอคะใช่ดิจ้า ข้าวนี่คือแป้งตัวดีเลยนะฮะแป้งนี่คือเข้าใจตรงกันว่ามันคือน้ำตาล ก็เท่ากับว่าตัดแป้งคือตัดน้ำตาลด้วยโค้กอ๋อขอโทษนะน้ำอัดลมอะไรทั้งหมดเลย whatever น้ำซ่าๆอะไรคือผมไม่ได้ทานเลยที่เป็นมีน้ำตาลนะครับ ก็ตัดไปหมด กำลังจะถามว่าไม่มีผักมีนะครับผักอยู่นี่นะครับ ถ้วยเบ้อเริ่มเลย ก็เนี่ยครับมีแค่ไอ้นี้พอชุบแป้งมาหน่อยเขาอยากให้กินแป้งแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มไปเนาะ แล้วก็ ผักถ้วยหนึ่ง มีคนทำตามอยู่ด้วย ลองดูครับวันนี้ไม่วิ่งก็เจ็บเอ็นนะครับวันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับ เมื่อวานแบบเทรนเล่นขาหนักมาก มีคนถามว่าตัดแป้งแล้วเพิ่ม พลังงานทดแทนยังไงคือ ผมมีแรงเลยครับแต่ว่าเพราะว่าผมกิน carnivore diet คือโปรตีนมันต้องถึง2คือ carb มันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วแป้งอ่ะเนี่ยสลัดในเนี้ยก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วนะฮะซึ่งมีเท่าไหร่ยังไงลองใช้แอปที่มัน track คาร์โบไฮเดรตอะแคลอรี่อะลองไปวัดดูมันจะเป็นแอปมีหลายแอปเลยที่ผมใช้มันเรียกว่า Eato Eato มั้ง EATO อะไรเงี้ยเหมือน Eato อะ สีส้มๆมันจะใช้ AI ก็คือเปิดกล้องครับแล้ว เอากล้องส่องเข้าไปที่อาหารเลย แล้วเสร็จก็เหมือนกดถ่ายรูปอะแล้วมันก็จะ process AI ก็จะคำนวณเพราะ AI มันก็จะ tracking จากหน้าตาของเมนูที่มัน learning เอาไว้ว่ามันคืออะไรแล้วมันจะดูขนาด portion ว่าหนาเท่าไหร่ใหญ่ประมาณไหนแล้วมันก็จะคำนวณแคลอรี่ออกมาให้เรา เราก็จะรู้ได้หมดเลยในนี้มันมีอะไรอยู่บ้าง โปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่รวมแล้วเป็นแคลอรี่ยังไงอะไรเงี้ยมันจะคำนวณมาให้หมดตรงนี้ก็จะได้รู้ได้นะแต่แป้งก็คือตัดหมดเลยอะน้ำตาลทุกอย่าง ข้าวบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว อะไรที่เป็นแป้งตัดหมดขนมปังอะไรอย่างงี้เบเกอรี่ไม่มีเลยนะครับ11 เดือน แอปชื่อ Eato ฮะ Eato EAT เหมือนเขียนว่า Eat อะแต่เติม O เข้าไป Eato นะสีส้มๆลองดูแล้วกัน โอเค หิว งั้นขอตัวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยมาเจอกันใหม่รอบแบบค่ำๆแล้วกัน โอเค ได้ครับ ขออนุญาตกิวคัตสึของผมกับสลัดนะครับ เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย